สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวพยากรณ์อากาศและภัยพิบัติ วันเสาร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต้นเดือนพฤศจิกายน บริเวณไทยตอนบนยังมีฝนเพิ่มขึ้น และตกหนักหลายจังหวัด ติดตามหลังวันที่ ห้า พฤศจิกายน หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงในทะเลจีนใต้ เคลื่อนเข้าเวียดนามตอนกลาง จับตาผลกระทบต่อไทยค่ะกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเตือนฉบับใหม่ เรื่องอากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทย ฉบับที่ สิบ ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสอง พฤศจิกายน หกแปด ประเทศไทยตอนบน และภาคใต้ตอนบน มีสภาพอากาศเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะจังหวัด นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา และภูเก็ต เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณอ่าวไทยตอนบน เคลื่อนตามแนวร่องมรสุมกำลังแรง ที่พาดผ่านบริเวณภาคใต้ตอนบน ลงสู่ทะเลอันดามันตอนบน ประกอบกับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมภาคเหนือและภาคกลาง ขอให้เกษตรกรเตรียมการป้องกัน และระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตร รวมทั้งดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนตก และระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมได้ในบางพื้นที่ขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ประกาศณวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ห้านาฬิกา สภาพอากาศช่วงเช้าวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน จากภาพถ่ายดาวเทียม ภาพเรดาร์ ท้องฟ้ามีเมฆมาก เมฆฝนปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ภาคกลางด้านตะวันตก ภาคตะวันออก และภาคใต้ตอนล่าง ภาพเรดาร์ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลาง บริเวณจังหวัดเชียงราย แพร่ ลำปาง ตาก กาญจนบุรี ราชบุรี จันทบุรี ตราดพยากรณ์อากาศวันนี้ ประเทศไทยมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และระนอง แต่ยังคงอากาศเย็นในตอนเช้าบริเวณภาคเหนือ เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณอ่าวไทยตอนบน ได้เคลื่อนตามแนวร่องมรสุม ลงสู่ทะเลอันดามันตอนบนแล้ว โดยร่องมรสุมกำลังแรงยังคงพาดผ่านภาคใต้ตอนบน และอ่าวไทยตอนบน ประกอบกับมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคเหนือและภาคกลาง ในขณะที่บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ขอให้เกษตรกรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตร รวมทั้งดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนตกและระวังอันตรายจากฝนตกหนักซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมได้ในบางพื้นที่ สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันตอนบนมีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรอ่าวไทยตอนล่างและทะเลอันดามันตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรส่วนจากแบบจำลองฝน หนึ่ง พฤศจิกายนช่วงบ่ายถึงค่ำทุกภาคมีเมฆมากฝนเพิ่มขึ้นทุกภาคโดยเฉพาะภาคกลางทั้งตอนบนและล่างภาคตะวันออกภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานตอนล่างภาคใต้ตอนบนและตอนล่างช่วงดึกๆถึงหลังเที่ยงคืนภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานตอนบนฝนเพิ่มขึ้นภาคกลางและภาคตะวันออกยังมีฝนส่วนภาคใต้ฝนน้อยมากช่วงเช้ามืดมีฝนเล็กน้อยภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกตอนบนภาคอีสานตอนล่างภาคใต้ฝั่งอันดามันตอนบนแบบจำลองนี้เป็นเพียงคาดการณ์ไม่ได้แม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะพยากรณ์อากาศ สิบห้า วันข้างหน้าระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายน หกแปด ช่วงแรกวันที่ หนึ่งถึงสาม พฤศจิกายน หกแปด คาดว่าจะมีเมฆมากยังมีฝนเพิ่มขึ้นได้บริเวณประเทศไทยตอนบนเนื่องจากมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมมีกำลังอ่อนหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมอ่าวไทยตอนบนเคลื่อนไปยังทะเลอันดามันแล้วแต่ยังแนวร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณภาคใต้ตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงในทะเลจีนใต้ลงตะวันออกตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมอุณหภูมิตอนเช้าสูงขึ้นยังมีฝนตกกระจายเพิ่มขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาและช่วง หนึ่งถึงสาม วันนี้ยังมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกกทมปริมณฑลและภาคใต้ตอนบนต้องระวังฝนสำหรับภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยฝนจะเพิ่มขึ้นต้องระวังฝนตกหนักและฝนตกสะสมฝนจะมีตกหนักเบาสลับบางวันช่วง สี่ถึงเก้า พฤศจิกายน หกแปด มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจะแผ่ลงมาปกคลุมไทยตอนบนอีกครั้งฝนเริ่มลดลงแต่ยังมีเกิดขึ้นบางแห่งวันลอยกระทง ห้า พฤศจิกายนเมฆมากและอาจมีฝนตกได้บางพื้นที่โดยเฉพาะภาคกลางตอนล่างภาคเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้และติดตามหย่อมความกดอากาศต่ำในทะเลจีนใต้ที่คาดว่าจะทวีกำลังขึ้นเป็นพายุได้และเคลื่อนเข้าสู่เวียดนามตอนกลางช่วงวันที่ หกถึงเจ็ด พฤศจิกายนและอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงต้องติดตามว่าช่วงนั้นมวลอากาศเย็นจะอ่อนกำลังหรือไม่หากมวลอากาศเย็นอ่อนกำลังอาจทำให้เคลื่อนเข้าถึงกัมพูชาลาวตอนล่างและภาคอีสานตอนล่างได้จากแบบจำลองที่อัปเดตวันนี้ไทยตอนบนจะมีฝนตกหนักในวันที่ แปดถึงสิบ พฤศจิกายนแต่ยังไม่ควรด่วนสรุปจากแบบจำลองเดียวขอให้ติดตามเป็นระยะระยะคาดว่าอีก สองถึงสาม วันน่าจะชัดเจนขึ้นค่ะและช่วงวันที่ สิบถึงสิบห้า พฤศจิกายน หกแปด มวลอากาศเย็นเริ่มแผ่ว่าปกคลุมประเทศไทยตอนบนเป็นระบบมากขึ้นอากาศจะเริ่มเย็นในตอนเช้าฝนลดลงอีกส่วนภาคใต้ยังมีฝนข้อมูลยังมีการเปลี่ยนแปลงใช้เป็นแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจการติดตามสภาพอากาศค่ะพยากรณ์อากาศวันนี้กรมอุตุเตือนจังหวัดเสี่ยงฝนฟ้าคะนองวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด มีดังนี้ค่ะ ภาคเหนือ อากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดหนองบัวลำพู ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ และศรีสะเกษอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก มีฝนหรือฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สงขลา ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดชุมพรขึ้นมา ลมแปรปรวน ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไป ลมตะวันตกความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบ สามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมา ลมตะวันตกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ